เนาะเฮ้ย
จะกินแต่อะไรยัง
ว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดงานแล้วบ่ได้
โอ้ยเฮ็ดบ่เฮ็ดก็สร้างเลยเนาะ
บ่ได้เฮ็ดงานกับผ้ากินเองเนาะ
ผ้ากินเอง
โอ้ยโอ้กินช้ำไม่จะไง
ผ้า
เขาบ่ได้ใส่เครื่องปั้น
ทิม
ว่านี่นะว่าแต่แต่พี่
มอนนะ
เอาไหนเห็นจิตวัดเทศ เอาไหนเห็นจิตวัดเทศ
มึงศิลวัตมาให้สิเจ้ากินขนมเธอว่าเธอว่าเยอะ
จะเลยป้า
ไปเฮ้ย
ศิลวัตมาเธอสิไปเจ้ากินขนมเธอว่าเธอว่าว่าเนี่ย
โตก็เป็นศิริวัฒน์ที่กันแนวนั้น
นมกล่องนึงก็ ปนัดเขายังบริปาผู้อยู่เลย
สวัสดีเจ้าค่ะสบายดีพี่น้องปองป่ายบัสกุลสุคนนะเจ้าค่ะพบกับอัมรากากีเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมากมีบ้านลูกคอนโดมีมีตุ๊กตาบราย มีตุ๊กตาบราย
ซ้ายไม่มีอะไรจะแดก
กำลังแกงน้ำใหม่ค่ะ
พี่น้องกำลังจะแกงหน่อไม้กินพี่น้องแกงหน่อไม้หามาแต่บ้านพ่อลาแต่หมู่วานนี่แหละพี่น้อง มาแล้วก็แกต้มไว้เจ้าค่ะ ก็เลยสิแกงซุ่มแซวหลังจากไปตกก้า ตกก้ามาเตรียม ลงหนาหน้าได้พี่น้องบัดที่เนี่ยเจ้าค่ะ ก็สิมีแกงหน่อไม้ซุ่มแซวแล้วเจ้าค่ะ กับเบิดในครัวนี่แหละก็ ครัว ปะแป๊บครัวเจแหล่ แล้วก็อายของนางประมาณนี้เจ้าค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเย็นๆนะเจ้าค่ะนะเอ่ยได้อะไรกินเจ้าเอ่ยไปดูกันนะเจ้าค่ะว่าใครเป็นแม่ครัวนะเจ้าค่ะเนาะ ว่าใครเป็นเชฟ อิหยังคือสลามเดินดง ฮะ
ห่วยสลามเดินดง หน่อไม้ด้วย
อ๋อ แกงหน่อไม้น่ะคือสลามเดินดงมันบ่
อามาลาเฮียนมา ภาษายังหูเบิดสลามเดินดงบ่ฮู้
อ๋อสลามเดินดงน่ะคือหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้
เห็นว่ามึงหมุนไปวานนี่เด้บูสลามอ้าอ้า คันบ่เข้าดงเข้าสลาม
ไข่แกงเอ่ยกำลังยั่วๆเจ้าค่ะพี่น้อง
สลามเดิน
คันบ่เข้าดงเข้าสลามบ่ได้
ใส่บักอื้อละใส่บักอื้อละ
ใส่เรียบร้อยเลย
ใส่ผักกระแยงหน่อยเยอะๆพี่น้องอันนี้มาทางนี้ผักกระแยงนะมันสิมีมัน เนี่ยผักกระแยงเจ้าค่ะ หนึ่งยังใส่หนึ่ง
หนึ่งเฮ็ด
โอ้ยอย่าหนึ่งโดนได้
มันถ้าอันนี้เป้า ใส่ ใส่ขะแยงหน่อยลงพี่น้อง
แสบหอมห้วยห้วยเจ้าค่ะเพิ่นได้ไปเฝ้ากล้ายายรวยบ่
ก็บุญ
รวยไปใส่จ้ะ
ขึ้นไปปลูกแตงมาทั่วอยู่ สวนอ้อย
ท่านว่าจะไปซื้ออันนั้นมักแต่มักถั่วเดี๋ยวนี้
ชื่อเอาปองหน่อยนั่นอย่าเอาปองใหญ่นะ
มันมีสบปองหน่อย
มีปองซ้ำหนึ่งนะปองสี่ร้อยนะโบแมนเจ็ดร้อย มีปองหน่อย ปองใหญ่นะ ใช่ทุกอย่างเนี่ยเอาไปทางไหน
เทิงร้อย
อ่ะตักตักตักยั่วยั่วเจ้าค่ะแกงใส่หมักอือนะคะ แล้วก็มีหอยเจ้าค่ะ แซ่บแท้แน่นอนกระเทผาดลงค่ะลูก ปี๊บใส่กระซาม น้ำกระบมีเด้
โอ้ยฮ้อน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 
เราผมมาเข้าไพ่กูเด้เรา
แกงหน่อไม้แบบแซ่บๆเจ้าค่ะ
โกโก้ฮ้อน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 
จักเนาะ
แกงเปอะนั่นสิว่าแล้วก็แกงเปอะ มามามากินน้ำกันเจ้าค่ะพี่น้อง
กินไปเถอะ
ขึ้นไปกินเทิงน้ำผู้ ไปเฝ้าก้าผู้
นี่นี่ก็กิน
นะกูบ่ทันได้ขึ้นไปเฝ้าก้าจักเที่ยหรอกพี่น้องเลย
อันนี้คืออั่วกบ
เออโธ่อีหยังไอ้นี่นะ
ชุบระหาบกบขึ้นนี่
ถ้วยบุญสาม
มามาพี่น้องสวัสดีอีกรอบเจ้าค่ะ
พี่น้องมาเด้อ
สบายดีพี่
โอ้ยสิกิน
ไม่มันฮ้อนแต่นี้
นี่นี่
อย่าไปให้มันหอดบ่เลย
ถ้วยอีเลิก
โอ้ยเอาขาเข้ากันเข้าบ่ได้
ปี๊บเอาพักอันนี้มาใส่
จักมันชวน
พักนอกอยู่ไทยก็ใส่อย่างนี้
พี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศมาเด้อกินแกงหน่อไม้เด้อ
อยู่ไทยก็เป็นน้ำพักนอก
บัวบก
บัวบก
ไปบัวบก
กิน
แกช้ำในจ้ะค่ะ กินลงไปค่ะ ใครช้ำในก็กินลงไปค่ะ
แถวนี้ไม่มี
แถวนี้ไม่มีใครช้ำในจ้ะค่ะ
ใส่น้ำเยียดเป็นแน่บักมันจ้ะ
โอ้ยมื้ออื่นจะกิน
ยามมายัง
นะ ไผห้างกับมาบางหนึ่งนี่เออหุงแต่เฮิงมันแห่งบ่มีไผ
โอ้ใส่หกกระมาคือดับเลยดับดับเลยดับ
เที่ยวรับได้
อีหยังดับ
คืนคือกัน
แกงหน่อไม้อัน น้ำไม่บ่ง
เรียกใครหายขอใครอยู่รับ
เออเขายังลายอยู่เขา
โอ้ยมื้อนี้นะขาวขาวเด้อตัว เรื่องแต่ขาว
อาหารป่าพี่น้อง ฉลามเดินดงมาเด้อมาเด้อ
ฉลามเดินดงไม่ใช่เลยแบบฉลามเดินดงจ้ะค่ะ
คันบ่เดินดงเดินฉลามก็บ่ได้กิน
มามาเงียบเข้ามา
เด็กเกือบท
เลเข้ามาเลเข้ามา
บ่เบิดง่ายดอกมันฮ้อน
แบ่งกันไปจ้ะค่ะ มันหลายซองก็แบ่งกันไปนะคะ
อันนี้คืออ้วกกบเด้อพี่น้องบ่แม่นกบบ่ใส่ขี้เด้อนี่เด้อ
ำเดี๋ยว
กบหยัดอ้ว
บางนี้ก็เมื่อบ้านไม่เมื่อบ้าน
เอาคุณยายจีรอ
จ้างเด้
เดี๋ยวบอกว่าจะ
ไปหาไผเอา
ระวังเถอะ
แบ่งถ้วย
ใส่ไปได้คืนหนึ่งบ่เทิงนะ
หันบ่เลิกจ้างมันก็ธรรมดา กูไปนั่งทางไม่ง่ายคือ
เนี่ยที่รอพลาดก็มี
ผู้ดีแซ่บผู้ดีแซ่บ
แค่
ยับเลยพี่มอน
เมยวันมาเด้อ
มาลุง ยายกินแกงน้ำมันจ้ะ
มามามันก็บังกล้องเขาแหละ
บ่บังบ่กิน
สูงสูงอยู่
กินบ่แกง
เนี่ยเอามาทางนี้บ้าน
ย่อไปอ้วน
เจ็บว่ายายรวยอันนี้
มาแม่แย่กันกินยังแซ่บจ้ะค่ะพี่น้องเอ๋ย
อันมันไข่ออกบ่ได้ค่ะไข่มันบ่ลายดอก
แย่กันกินยังแซ่บเจ้าค่ะ มันยังอบอุ่นนะคะ กินแบบ
มาเนาะ
กินแบบอะไรคะ
บวงยังโตกลางเลย
นั่งตัก
จะเก็บออกเนาะ
ไปทางกลางนะ
ยกต้องไปเลย
ดีพี่น้อง
ใส่ยังใส่เกลือจะมันนวดจะรสดีตกบวก
ร้านคนแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังบ่วิอยู่เนี่ยไปหัวค้างหัวเข่าจะนี่
วิจังเวลาเขามาบ่ได้
ข้างเขาก็ยังว่า
มันได้ยากกันนะ
จะเข่าก็โต
กินบ่ได้คนกับบ่แซ่บแกงน้ำมันก็เอื้อนกันมากิน
แวบไปไหน
จังแซ่บ
แซ่บว่าอาบน้
พี่เอาไปแดกปุกมาเจาะแค่นั้น
ำเมื่อวาน
มีจางอยู่
ว่าจะใส่เกลือเค็มเป็นหมาหมอใช่ไหม
แกงน้ำมันนั่นที่นอนไปได้นั่น
แกงน้ำมันต้องเค็ม
คนจางไปแล้วไม่ใช่เลย
เอาไปใส่เองหาจะรุ่นหัวเฮ้ย
ที่นอนไปแดกคุณแซ่บ
บ่คันเกลือแล้วมัน
ๆต้องแปลกไข่แปลกอันบริแซ่บ
อ๋อโอ้ย
เออกระล้นบัดนี้เอามันจะจางเนาะ
เกลือน้ำพาดใส่
ช่วยกันสู้
เฮ้ยเกลือมันโพดมัน
บ่เฮ้ยมันมันบ่เปื่อยแล้วมันเค็มเป็นบางหมองเลยเกลือ
ใบมันก็บอกเอาลำมาแทง
ต้องถึงเรามันเค็มบัดนี้บ่ทันชั่ว
สาวทุกข์ทุกข์มาฝากลูก
เขากินหัวเลย
โน่นลากไอ้ปูเนาะแต่นั่นน่ะได้หลาย
เข้มได้ป่ะ
เอาลกกันหมดแล้ว
ช่วยบันทึกเค็ม
ถ้าเค็มไม่เป็นไรอันมาแล้วอ่ะ
ถูกใจมากบอก
อุ้ยหน่อยหน่อยบ่แม่
บนหน่อยทำได้ลูก
หน่อยใหญ่เลยลูกกินโลด
พวกกินไข่กบมันไม่ง่ายกว่า บ่วิ่งไข่ก็มันไม่ใหญ่
ตัวบางใหญ่เห็นไข่โบราณมันไข่ออกหมดอ่ะ
บ้าแล้วบ่คุณ
ขันเอาที่เอาถึงบ่เผื่อใช่ป่ะบ่อื้อคอยจะกบตัวเดียวคอยก็คือมันนอนบ่เห็นอหย่าง
ลูกกันเลยแปดโต
หัวโคมมันกินนายเห็นไหมเห็นมันมืดกว่าบ่เห็นกบเห็นเขียด
บ่เห็นโคมไผ่ขาว
นอนบ่แม่นบ่ละบ่แม่นมันบ่ได้เอิ้นเฮา
วันเอาไปโคมตรงนั้น
อย่าบอกว่าบ่เมื่อบ่ได้เอิ้นแล้ว
บ่เห็น
เออมันบ่ได้เอิ้น
วันไปเท่าเด่นนะ
เขาเป็นนั่นนั่น
ไปเมื่อกบสองกบ
วันเมยกินข้าวกินข้าวก็เดินกันนะบัดเนี่ย
บ่เอิ้นกันกินมันก็ยำกินก็เอิ้นกัน
ข้าวบ่ทันแล้ว
ชอบเครื่องแม่งเครื่องเสียผ้า
จะพาเพื่อนป้าป้าบอกเขาตู้
น้ำกันมันอ่ะ
น้ำกันเนี่ยมันหัวมันตู้บอกเขา
เอาตู้มันบอกเขาให้เนาะ
ไปแก้แล้วมันชาแก้เขาด้วย
อะไรชอบ
มันนุ่งกับเจ้าหันเจ้านี่
คือคน
เราจะบ่เห็นเจ้าโตเลยนะ จักมาหา
พ่อพ่อ
ตามกระบอกเครื่องขายของกันนำ
ไปใช้ตะกี้นะไว้นะห้องเขานะ
อืมบ่เห็นดอกไม้คันไว้ในห้องนะ
จักไปใช่แล้ว
มันบ่ไปใช้มันอยู่หันแล้ว
เออมันเอาเพิ่ม
มันน้อย
หนังอ่ะ
เขาไว้เขาเนาะ
เหลือแต่ข้าวไว้มันกัดหูเรื่องชักกูก็บ่ให้เขาชัก
กึ่งจุ่มฮอตแล้ว
บ่ได้แล้วเขาไปโฮมกันหาบ่เห็น
อืมไข่มันปิ้งให้แม่ครับ
ชัก ใครแม่ไว้ยังหา
กินได้จังบิเรากิน
อ้าวก็จะจิ้มหา
กันบ่วง
เป็นอะไรทำผู้ซึม
ทำกับข้าว
รสชาติไม่ถูกปาก
ไปกินน้ำไม่ใหญ่ไปแม่จังหายไป
ครับพี่ฮัม
เอาบ่
เอาไว้ถูกคือลุงนะเห็นบ่
เดี๋ยวอะไรลูก
พี่กบมาพี่
แซ่บ
มาข้าวโงกมาง่ายๆฮะ
อาหารมาถูกปากมันกู
บ่มีหรอกเขาเลย
เบิ่งสิใส่จานให้มัน กินน้ำไม่ใหญ่นะลูก เอาบ่หอย
คือเมื่อกี้ใคร
เอาจะหอยนะ
จิ้มเอาเองเลย
โอ้ยมันบ่มีผู้เผาแม่เจ้ากินอะไร
มาตอนหอยนั่น
ไปจิ้มมาเองเด้อลูกเด้อ
เจ้าก็ไม่นั่งกินข้าว
กินน้ำไม่ใหญ่เด้อ
พี่พ่อ
เนาะเอาลูกเอาพ่ออ่ะ
กินเบิร์ดดอกทำกินเบิร์ดหัน
เอามาพี่ไปกินน้ำไม่ใหญ่ผมมาลูกมาเชื่อพวงมาทำนะเพื่อเอาลูก
เออเอาคนมาใกล้
ติดคอนะ
มันแสบไปลูก
ห่อไปกินข้าวกะ
อย่าเสียแทนชมเชื่อ
บ่ไปแล้วแม่บ่ไป
ไปกินอยู่ซ้ายพุ่นไปกินอยู่ซ้าย
กินน้ำไม่ใหญ่ไป
กินน้ำใหญ่พี่
กินน้ำบุญเย็นข้าวนอนกินแล้วนอนในเปรย์โอ้ยเย็นที่ยังไม่เริ่ม
กินบ่กบ
กินข้าวโยมข้อเนาะเผากะเย็นห่วยห่วยกินแล้วก็นอนตื่นมาบัดขาตะกร้าคุ้ยยำ
พยายามแต่เช้า นอนหลับ
<laughs>
บอกไปว่ามาให้ยำมาเลย
ไปนอน
เมื่อมาไปถั่วไปนอนเผากา
นอนเผากะ
อืม
มันเป็นนอนเผางัว
ไปละไม้ก้าเขาพี่น้องเอ้ย
มือตาคือมาป้า
กับไม่กล้ายาวหะนะ
บ่ยังก็เดี๋ยวว่ามันจัดมันเหยียบไปเจอ
ว่า จะคลองไหนอะไรบ่ไปบ่มา
อ้าวมันเวียนหยาดกแล้วนะ
มันจะเขาเดิน
เจ้าเดินเดี๋ยวเขาไล่งัวไปมาเขาก็ไล่เด้แต่หยาดก
คันมากินตอนยาวอาภากินชูจังออกเมื่อเด้อ ไปที่นอนต่อ
ซอยมันคือกับร้อยวันกับบริเลี้ยวลงตะกะมันช่อยแล้วเพราะว่ามันรีจะเข่าเทิงบันไดมันทั่ว
ผู้เจ้าคนว่ามันเวียนอยู่เวียน
กูเห็นมันเรียนอยู่เหมือนฮะกูมา
ว่าหยามันอ่อนเนาะ
มันลอกคอไปใช่อยู่มันหักคาหนามเจ้าหัวมันเข่าบ่ได้มาหาทางอยู่
มือต่อไพ่
ไปแล้วมันหาทางหมดเขาจนได้บอก
มันยาว
เนี่ยเว้นบ่ต่อไพ่สดมา
มันห่างน้ำนานหรือห้องบางตา
มาชนะจับมาห้าที่สอง
แค่นั้นลงอย่างแค่บ่ได้บ่
ว่าจะว่านะ
บริษัทพยายามจับเนาะ
มันบ่เคยโดนไฟช็อตมันจะไปแค้นใช่มันสิยานบ่
แม่น
เคยมันเคยโดนดมอยู่หันนะมันเคยช็อต
มาก่อนมันจะก่อนมันดมบางจะ
เออ
ได้เราโตไปแล้วมันดมดมเบิ่งมา
เฮ้ยมันก็ชอดดัก
มันช็อตอยู่ห้องมันเดียวห้องเงงๆเลยเพื่อแหลนไปนั่นพระเจ้าเพิ่น
เพิ่นบ่เบิ่งหั่นเด้
เดี๋ยวจัก
เออเพิ่นมาแต่โด่งโด่งโด่งไปหัวมันเฮ็ดงาน
คันที่ว่ามันบ่เคยช็อตเพิ่นเด้เพิ่น
อันนี้ช็อตมันก็หลามได้บัดนั้นตายบ่คันใดบ่แล้วเราเบาจ้าขอไฟช็อตขอป่าเขาเอา
เอาอยู่เขานะซ้ำไก่มันยังฉลาดได้เคยช็อตมันนะมันก็แนมแต่ก่อนได้ย่างเลาะมองชุงแล้วมันก็รอด
ขอสิพานเสียมขอก็บ่เบิ่งคือกันแล้วมาเกลืองัวน้อยมามันมันเด้อโค้งไป
เออบีบีบีเถาะมันอะไรแม่
ฟังกระต่ายมันหลั่น
เอาอันนี้ใส่ได้ค่ะ
โอ้ยก็ใส่ได้เลยเนาะเฮ้ยบ่เฮ็ดบ่ใหม่นะอัดหูมันอยู่
คันปั๊บปล่อยกับผมมึนๆแบบ
เออคำปลาคอยกับพ่อมึนปักตับสิ
บ่ได้ปลาเป็นเปิดแต้มแล้วก็ปลานี่มันยังแห้งบ่ได้แม่นสิเล็กมัน
ฉันเอาเครื่องของเรา
เปิดไว้ซื่อๆเฮ้ย
ของก้อยหานะเปิดนะฮะนะอยู่เฮือนก็ไอ้เส้นกันกระตับกระตับกระตับเฉย
เฮ้ย
งัวเรามันบ่ย่านไหนงัวบางใหญ่
ถ้าไปเล่นคือไม่แห้งกระดังนะ
เขาเรียกว่าแห้ง
งัวเรามัน
เปิดไว้ซื่อ
เล่นไฟแห้งมันดังปัดปัดแบบมันดังนะ
มันดัง
คนก้นหรือเข้ม
เอาหมดแดงเห็นบ่มันตายแคนกันแล้วก็กุมันช็อตปั๊บปั๊บเลยหอยก้นหอยก่อยกันอยู่
จะเอาเห็ดน้ำไปว่าไงเว้ยปวดปูเลยเด้เนาะโอ้ยความง่วนเขาใส่ใจอยากทำตับตับตับนั่นสอดตับตับมันหมุนไปน่ะตัวมันปวด
เดี๋ยวดิพ่อบ้านบ่เห็นหาร้อยยืดเนาะเขาใส่ตะบิดไปหาร้อยยืด
ด่าบ่ของไผของมัน
ว่างัวตาย
โอ้ยป่ามันตายเนี่ยไผนี่
มันตาห้า
งัวของตัวตาห้า
ต้องมาเชิญนะแล้วเห็ดเราใส่ตะบิดก็ยังมายืดเอาละ
เรายังสร้างอยู่ตาพุตะมันหัวโตเผื่อเอามือไว้หนึ่งเอง
แก้วกินน้ำไหม
จักตลาดนะ
ในรังผม
โอ้โหของเขามันใหญ่แล้วขอเก็บขอทงขอทงละใหญ่
ตอกตะปู
ดอกย่างของพูดเช้าหอ
จอกมันหอยมันจอกมันบ่ได้หอยจะเต็มไปหอยในอื่น
มันส่งไว้เนาะ
เขาเออ
เอาอะไรเขาจะแหล่บ่
เอาบอลนะ
จับมาเปิดสองหน่อยจริง
เจ้าเหรอเปลี่ยน
เขามาส่งหยัง
ช่วยต้นผัก
พระเจ้าบัญชีบอก
แล้วเปิดจีมวยมันหนีแล้วพระเจ้าเปิดจีได้อวยของเงินน่ะ
เออ มันไปห้ามเพราะ
นี่เปิดเขาเงินใหม่เฮ้ย
ข้าเจ้ามาส่งเข่าจ้ะค่ะสีเข่าสีกับสีเทื่อละสิบเทื่อละสาวสอบผู้ได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเสียนดับละสอบเลยพี่น้องนี่ก็คือข่าวสารเจ้าค่ะ เออ แป๊บเดียวเบิร์ดนี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่นะเดือนหนึงสีสองเทื่อสามเทื่อพุ่น
มามาแข่งกันมา
แบกเขาเองนะคะ แบกเขาเองนะจ๊ะ ถิ่มไว้ในแจนแล้ว โยนเข้าไปโยนเข้าไปโลด เดี๋ยวเขาสิเก็บไว้เอง อิ่มได้สองหน้าร้านไม่ไม่เท่ากับร้านนี่ ฮะ ถามอิ่มแล้ว
บ่บากบ่คือปากนะมือ
บ่ถือปากก็กินเออที่ต้มมาม่าทอดไข่ไปติล่ะ
แต่ตัวหมากมันทอดได้แล้วมา
กินบ่แล้วก็ทอดไข่ไป
เขา เขา
กินบ่ทอดไข่สิทอดให้ กินบ่กิน กินหรือบ่กิน อ่ามาถึงนี่ก็แสดงลาพาจากกันนะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนายเอ๋ยวัสุขุสุคนเจ้าค่ะไปแล้วโดยสบายดี
สบายดีไปแล้วจ้า
สบายดี